ถั่วดิน ถั่วลิสง
ตัวดิน
ฝนตกใจใส่จังซี่โอ้ลกง่ายปานหยังเนาะ
จะว่ามันแก่ว่าจัง
คือบ่หมากสองหมากสามคือยายกวดเอามา
เอ้ย
คนละพันติ
ก็พัดเดียวน่ะดีตัวมันดีอยู่
เตียโอ้หมากแก่แล้วตัวนี้
แก่แล้วมันดี ลองเอาพันมันเอาพันมันจัก ปลูกจัก อันนั้นอยู่ มันบ่มีเด้อตัวดินนานี่มี เห็นบ่ค่อยปลูกก่อน อยู่ให้หน้าไปไกลบ่ได้กินบ่ได้พอบิด แก่แล้ว
สุดยอดครับตาเหยียบ
แล้วก็รู้ว่าอันนี้ต้มยังไง
ตัวยาวฝักครับ ฉีดยาบ่เนี่ย
บ่
กำลังตำตัวนี้
ที่ตำหามาเขาเบิ่นมาซะ
แม่น
คุณว่าเขาอยู่นี่มั้ย
อันนี้ข้าวหยังกันนี่ ข้าวเหนียว
เข้าใหญ่ข้าวเหนียวมะลิ
คือสุกแน่บ่สุกแน่อยู่
โอ้มันก็บ่แก่ ไว้ปานนั่นล่ะ
คือบ่นอนบ่กล้อง กล้องข่อยมันคือบ่นอน
เราบ่ มันก็ได้นอน
มันไม่ขึ้นแนวนอน
ตำหามากินบ่เบิด เอาเบิด
แม่น
เห็นว่า
นี่นะครับคือเกษตรพอเพียงของตาหยัดนะครับ มีอะไรก็กินอันนั้น อยู่ไร่อยู่นา
เอาแต่ผู้เก่าหั่นล่ะ เขาสิว่านำล่ะ ครับ เศรษฐกิจยังพอ ดีแล้วตัวดินนานี่ได้ซ้ำนี่ เจ้านาแรงลูกก็บ่เกิด แก่บ่แล้ว
เอาแนวยาโน่มาปลูกบ่ แนวยาโน่ แต่บ่เสียมันก็บ่อันนี้เนาะ
ใส่ไหลมันก็บ่ โอ้คือมันกระดูกไปตลาด
เอาอยู่
เจ้าดอกอยู่นั่นตีกรอบเลยตี
เจ้าหาเล่าหาเบียงให้เจ้า
บักถั่วดินนั่นตี
แม่น
บ่นี่แม่อยู่รถป้าบักถั่วนี่ตีเออดกเอาอยู่กรอบนี่ล่ะ
ใจแบบจำ
ดกเอาอยู่ต้นใหญ่ๆเอาต้นใหญ่ๆต้นน้อยๆเอาไว้ไปดกเอาอีก
มันแก่ไปเนี่ย
ข้าวดีโพดมันก็ผู้เพดินหนึ่ง มันเป็นดินที่มองจอก ของดกมันเป็นดินเหนียวนั่น ไว้ใส่บักนั่น
เออปีนี้เขาเพิ่นไข่เนาะ ปีกายนั่นบ่ได้
มาด่างจังเลยมาบ่อยมาด่างแม่
เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งกัน สระปลาหนู โอ้เพิ่นปลูกกล้วยไว้อย่างคักเลยตัวนี้ น้ำเต็มสระ กล้วยก็เต็ม อย่างงามครับ กล้วยมันต้องปลูก ต้นไผ่ต้นมันจังซี่ครับถึงสิงาม
เอากูมาดกเอา
น้ำหมา หมาเลียปากเลีย
มันหักมันกระเลี้ยงซ้ำลูกนี่
เงี้ยเฮา
เอียงมา
หมามาด่า มันบอกเขาเอาหมามาเลี้ยงหมากินเนี่ย บอกให้อยู่เถียงหน้ามันก็บ่อยู่
โอ้ยบ่หุงข่อยคือว่าต้นจังซี่วะ
นี่แหละเขาก็ปลูกด้วยนี่
คือใหญ่เร็วของข่อย
เขาก็ปลูกมันไม่ได้นั่นเพราะว่าข่อยส่วนมากเขาว่ามันอยู่วังใต้เถียงนั่น
นี่ว่าแอมพูนเบาๆ
นั่นบักแอมปลูกไว้นั่น
ใส่
พอกมูลเป็นหน่วยกากๆอยู่นั่น
เฮาบ่ได้อยู่เนาะเฮาของเฮาเลยบ่งาม
หยังสิได้กินเบิด
โอ้บ่ได้อยู่กัน
แต่ตั้งแต่
กินเน้นเบิดได้ผู้สาวผู้เลี้ยงไอ้หายอยู่ ปลูกเราบ่กินกินเราบ่ปลูก มาเวล กินบ่ตัวนี้ กินหยังแต่ เฮ้อ ลงหัวตาดูเร็ว
ใช้ต้นมะฮุ่งแอมปลูก
นี่อยู่ข้าง กินมากว่าต่ำเบิดเลยนี่ล่ะ ย่านดินใต้ถูได้หัวแม่
อุดมสมบูรณ์ครับ ทั้งกล้วย ทั้งไก่ พุ่นมันสุก เมื่อท่านก็ไว้เป็นอาหารไก่ โอ้ไก่เราแพ้ดีตัวละ โอ้มะละกอยี่ห้อนี้แข็งครับ นี่หมูแล้ว อุดอุดอุด อุด อุด อุดอุด อุดอุด เป็นหมูป่า มดใหญ่ก็สิ ประมาณนี้แหละนี่ อีกจังหน่อยไม่จังใด ปกติเขาก็ มันก็สิได้ส่ำนี้แหล้วหมูไม่ใหญ่เกินนี่ดอกครับ หมูป่า หมูป่าคนเลี้ยงมันก็เป็นหมูบ้าน พุ่นคอไก่เพิ่น ไก่กับหมูอยู่นำกัน ไก่เราหลายอยู่ เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพราะหยังเพราะว่าป้องกันหมา หมาหลาย ทั้งหมาจอกทั้งหมาบ้านนี่แหละ มันบ่มี แนวกินมันก็มา กัดไก่เอาไปกิน ของกินนี่เจ้าเอาไว้ในเถียงเจ้าบ่ปิดไว้นี่มันกินมันนะครับ หมา มันให้ เพราะว่าหมาเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่หน้ามันบ่ค่อยมีแนวกิน มันกินดะปลาขอนหมู่นี่ กินเบิด เอาคลิปนี้เป็นสำนีครับผมอิสระ channel สวัสดีครับ